สวัสดีครับคุณผู้ชม ไทยแท้รสเด็ดวันนี้จะพามาดูของ ดี จี ไอ จังหวัดสมุทรสงคราม เมื่อมาถึงอำเภอแม่กลองแล้ว สิ่งแรกๆที่ต้องนึกถึงเลยก็คือ ปลาทู ปลาทูสามารถหารับประทานได้จากหลากหลายแห่ง แต่ไม่มีที่ไหนได้รับความนิยมเท่าปลาทูแม่กลองที่ได้สโลแกนว่าหน้างอคอหัก และแม้ว่าจะหาปลาทูทานได้ตลอดทั้งปี แต่ฤดูกาลที่นับตั้งแต่ปลายฝนเป็นต้นมาจนถึงเดือนมกราคม เป็นช่วงเวลาที่มีปลาทูให้กินเยอะที่สุด และรสชาติอร่อยที่สุด จนถึงกับมีเทศกาลกินปลาทูกันเลยทีเดียว แล้วกว่าที่จะได้ปลาทูแม่กลองมานั้น จะมีที่มาที่ไปเป็นยังไง ไปสอบถามเจ๊แก้มปลาทูนึ่งแม่กลองกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวรบกวนแนะนำตัวสักเล็กน้อยนะคะ
อ่า ชื่อพี่แก้มปลาทูนึ่งนะคะ พี่แก้มมีกิจการอยู่ที่ทำปลาทูอยู่ที่สมุทรสงครามค่ะ
ปลาทูแม่กลองมีขั้นตอนการทำยังไงบ้างคะ
ปลาทูแม่กลองนะคะ อ่า เราก็จะเอาปลาทูสดมาเท เราก็จะฟักไส้ออกนะคะ แล้วเราก็ล้างด้วยน้ำสะอาด แล้วพี่แก้มก็จะแช่ด้วยน้ำเกลือสักห้าถึงสิบนาที แล้วก็จะนำปลาทูเนี่ยมาเรียงหักหัวเป็นหน้างอคอหักค่ะ
อ่าทำไมถึงต้องทำเป็นหน้างอคอหักด้วยคะ
เพราะว่าเข่งปลาทูเล็กค่ะ เราก็เลยต้องหักหัว แล้วก็เลยเป็นที่มาของคำว่าหน้างอคอหักค่ะ
แบบนี้นี่เองครับ ปลาทูแม่กลองถึงได้หน้างอคอหัก ก็เพราะต้องใส่ในเข่งใบเล็ก ทำให้เวลานำปลาทูไปใส่ในเข่ง จำเป็นต้องหักคอของปลาทูให้ยัดลงเข่งได้แบบพอดี เสร็จออกมาแล้วก็จะมีหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้เลยครับ
แล้วนอกจากการหน้างอคอหักเนี่ยค่ะมีเอกลักษณ์ไหนอีกไหมคะที่บ่งชี้ได้ว่าเป็นปลาทูแม่กลอง
ช่วงขอดเกร็ดความรู้ ชนิดของปลาทูไทยมีด้วยกันทั้งหมด สาม ชนิด หนึ่ง ปลาทูสั้นหรือปลาทูไทย ลำตัวกว้างแบน ป้อมสั้น ตาเล็ก ปากแหลมมน หางสีเหลือง อมเทา ไม่มีลายข้างลำตัวสามเส้น เนื้อนุ่ม ละเอียด และมันมาก สอง ปลาทูลัง หรือปลาทูโม่ง ลำตัวกลม ตาโต ปากแหลม ลำตัวด้านหลังมีแถบสีเขียวแกมน้ำตาล สองถึงสาม เส้น แถบพาดตามยาว เนื้อหยาบ มันน้อย สาม ปลาทูแขกหรือปลาทูปากจิ้งจก ลำตัวเรียวยาวคล้ายปลาลัง ปากแหลม ด้านบนตัวมีสีเงินขาว ส่วนท้องมีสีขาวเงิน เนื้อหยาบ มันน้อย
ปลาทูแม่กลองเนี่ยจะตัวไม่ใหญ่มากนะคะ เนื้อจะนิ่มแล้วมันอร่อย สีจะขาวค่ะตาจะเล็กๆ
อืม
อันนี้คือจะเป็นปลาโป๊ะแม่กลองค่ะ
ปลาทูแม่กลองอะค่ะใช้สายพันธุ์ไหนเหรอคะแล้วก็ได้มาจากที่ไหน
อ่า ตอนนี้ก็จะมีทั้งแม่กลองนะคะ แล้วก็จะมาจากอ่ามหาชัย ก็จะขึ้นจากท่าเรือที่อ่าท่าเรือที่มหาชัยนะคะ เราก็จะนำเอากลับมานึ่งที่บ้านค่ะ จะเป็นปลาทูสด
อืมปกติขายได้ประมาณกี่เข่ง
อ่าถ้าถ้าช่วงนี้ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ราวๆสี่ร้อยห้าร้อยโลแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็สามร้อย
อืม
สามร้อยห้าสิบโลค่ะ แล้วแต่วัน
ขายราคายังไงบ้างคะ
อ่าถ้าเป็นราคาส่งถ้าปลาโป๊ะแม่กลองจะมีตั้งแต่เข่งละยี่สิบเอ็ดบาทในราคาส่งเข่งละสิบบาทเข่งละสามสิบมีหลายราคาค่ะ
ปัจจุบันกับเมื่อก่อนน่ะค่ะมีความแตกต่างในเรื่องไหนบ้างไหมคะในตอนนี้
อ่าก็แตกต่างในเรื่องการขายก็คือว่าอาจจะขายสู้เมื่อก่อนไม่ได้ก็คือเราก็จะต้องเป็นแบบลูกหลานมาทำออนไลน์ด้วยเนาะถึงจะไปแบบว่าได้ไกลกว่านี้อีกหน่อยหนึ่ง
ช่องทางการขายมีทางไหนบ้างคะเดี๋ยวฝากร้านได้เลยค่ะ
อ่าปัจจุบันนี้ก็ร้านพี่แก้มปอทูนึ่งค่ะแต่ยังไม่ได้ค่อยได้ทำออนไลน์เท่าไหร่ค่ะแล้วก็จะขายหน้าร้านอยู่ที่แม่กลองค่ะ
ถ้าลูกค้าสนใจก็คือสามารถได้ชังได้ทั้งช่องทางออนไลน์ใช่ไหมคะทางเพจ
ใช่ค่ะหน้าได้ค่ะ
แล้วก็โทรเบอร์โทรก็ได้
เบอร์โทรของพี่แก้มก็ได้ค่ะเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าหกนะคะแปดแปดเจ็ดสี่หกสี่หกได้ค่ะติดต่อพี่แก้มได้เลย
ขอขอบคุณเจ๊แก้มและทางร้านมากๆครับที่ได้ให้เรามาศึกษากลวิธีการทำปลาทูแม่กลองที่อร่อยและได้คุณภาพขนาดนี้ ตอนนี้เวลาของรายการไทยแท้รสเด็ดก็หมดลงแล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ